สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณลูกค้าทุกท่านครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมเข้มครับผม หัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับผมมีรถดีรถสวยรถเข้าใหม่คุณภาพเยี่ยม ราคาถูกราคาไม่แพงมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม กับเจ้าคันนี้เลยครับ MITSUBISHI TRITON Cab Plus ครับผม คันนี้นะครับเป็นตัวยกสูงโรงงานนะครับผม เป็นปี 2011 นะครับ เครื่อง 2,500 ดีเซลครับ รุ่นท็อปสุดเลยครับผม มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษไปเลยครับ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถ0 บาทไปเลยครับผม และสิทธิพิเศษนะครับ ออกรถภายในเดือนนี้นะครับผม ทางเรารับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก 2 ปีเต็มไปเลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมตัวรถกันเลยนะครับ ตัวรถนะครับ คุณลูกค้าใหม่มากครับผม คันนี้นะครับ มือเดียวป้ายแดงเลยครับผม เป็นรุ่น Minor Change แล้วนะครับผม กระจังหน้าโครเมียมครับ สีขาวมุกครับผม สีสันสวยงามทุกชิ้นครับ สีขาวมุกนะครับ รถบ้านมือเดียวออกห้างเลยครับคันนี้ สภาพใหม่มากครับ ตัวพัดนะครับ ยกสูงโรงงานครับผม ใหม่มากครับคุณลูกค้า คันนี้นะครับผม มาพร้อมกับยางใหม่ๆ ดอกเต็มๆ แน่นๆ ทั้ง 4 เส้นเลยนะครับ ขับได้อีกยาวไกลเลยครับผม ล้อแม็กขอบ 20 นะครับ ยางใหม่ๆช่ำๆไปเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพามาชมข้างในกันเลยนะครับ ภายในนะครับคุณลูกค้า full option เลยครับ จัดหนักจัดเต็มไปเลยครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันครับผม มาพร้อมกับระบบถุงลมนิรภัยครับ จอ DVD ครับ จอสัมผัสครับผม และที่สำคัญนะครับ เครื่องเสียงชุดใหญ่นะครับผม เครื่องเสียงชุดใหญ่เสียงดังอลังการแน่นอนครับ เบาะหนังแท้นะครับ สภาพใหม่กิ๊กเลยครับผม ไม่มีขาดไม่มีริ้วรอยเลยครับ เดิมๆเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ และผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องด้วยเลยนะครับผม จะได้ฟังเสียงเครื่องนะครับ ว่าเพราะขนาดไหนนะครับผม โอเคครับ มาชมห้องเครื่องกันช้าๆชัดๆเลยนะครับ ใหม่มากครับคุณลูกค้าไม่มีเยิ้มไม่มีซึมเลยครับ เครื่องแห้งๆเลยครับ และที่สำคัญนะครับ ผมดึงไม้วัดโชว์กันสดๆร้อนๆไปเลยครับ ไม่มีควัน ไม่มีไอเลยครับผม ผมเข้ม 100% confirm ครับ เครื่องแน่นปึกครับผม และที่สำคัญเลยนะครับ ผมรับประกันเลยครับ ไม่เคยชนครับ เม็ดอาร์ค กลมกลิกครับผม เดิมๆเลยครับ แผ่นเพจครับ สวยงามครับ อยู่ครบครับผม สภาพเดิมๆอย่างนี้นะครับ หายากมากเลยนะครับผม เป็นเครื่อง 2005 ดีเซล common rail นะครับ DID ครับผม ประหยัดน้ำมันมากที่สุดแล้วครับ ครับผม คันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับ หารถรุ่นนี้อยู่นะครับผม ผมรับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ยินดีพาช่างมาดูรถมาทดลองขับดูได้นะครับผม จะขับใกล้ขับไกลทางเรายินดีเลยครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับผม